สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มแล้ว หิวข้าว ว่าจะหาอะไรกิน แต่ไม่รู้ว่าจะมีอะไรกินหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าวันนี้มีอะไรกิน ขนมเปี๊ยะ เล เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ของใครวะเนี่ย ไม่รู้ของใคร แล้วก็ไม่เคยกินเหมือนกัน จัดเลยดีกว่า พิซซ่าพับ ไก่สติ๊กครีมกระเทียม รสชาติมันแปลกๆ พิซซ่า ได้กลิ่นพิซซ่านิดนึง ไก่สติ๊ก ครีมกระเทียม แต่ที่แน่ได้กลิ่นกระเทียมลืมเลย แต่ที่สำคัญไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของซะด้วยกินไปแล้ว ยึกยือยึกยือไงไม่รู้อะ ไม่เคยกินมาก่อน แต่แป้งนุ่มมากครับ ชอบตรงแป้งนี่แหละ ถ้าแป้งไม่นุ่มนี่คง ก็วันนี้ก็ผมก็มาแนะนำเมนูแปลกๆนะครับ เมนูมารีวิว เมนูที่ยังไม่เคยกิน พิซซ่าพับไก่สติ๊กครีมกระเทียมสำหรับท่านใดยังไม่เคยกินก็ไปลองซื้อมากินกันได้ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยว่ารสชาติที่ท่านสัมผัสมาเป็นไงจะเหมือนกับผมหรือเปล่านะครับสำหรับที่นี้ก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยและ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ